การรักษารากฟันเนี่ยคือการที่เรารักษาฟันที่มีการติดเชื้อ หรือว่ามีการอักเสบในโพรงประสาทฟัน ซึ่งฟันของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามชั้น ชั้นนอกก็จะเป็นชั้นเคลือบฟัน ต่อมาเป็นชั้นเนื้อฟัน แล้วด้านในสุดเนี่ยจะเป็นโพรงประสาทฟัน ซึ่งเป็นที่อยู่ของเส้นประสาทแล้วก็เส้นเลือด เวลาที่เราฟันผุลึกๆ หรือว่าถ้าเราฟันแตกจนมีเชื้อเข้าไปในโพรงประสาทฟันเนี่ยเราก็ต้องรักษารากฟันนี่เอง โดยหมอก็จะกำจัดเชื้อโรค ทำความสะอาด ใส่ยาฆ่าเชื้อ แล้วอุดคลองรากฟัน แล้วก็จะบูรณะฟันให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม สำหรับคนไข้คนไหนที่มีคำถามเรื่องการรักษารากฟัน ก็สามารถเข้ามาตรวจ แล้วก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ